ครับก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับผม อยู่กับผมนะครับ จ๊อดรถไถซิ่งอีกแล้วพี่น้อง โอ้วันนี้ได้เวลามาสูบน้ำใส่นาปรังแล้วแล้วนี่ เอ้สวยงามจริงๆเลยเขียวปึ๊ดเลยพี่น้อง ปุ๋ยเป๋ก็ยังไม่ได้ใส่ครับนี่ ได้เวลาสูบน้ำใส่ข้าวแล้ว นาปรังเรา อันนี้ก็สูบซิ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนบูทมาใหม่นะ เงียบกิ๊บเลย reset ใหม่หมดครับนี่ เงียบมากครับเงียบมากใช้ได้เลย จัดมาใหม่ครับจัดมาใหม่ นี่ครับน้ำแห้งเร็วมากเลยพี่น้อง วันนี้กับทีมงาน เอฟ ซี ก็มาโน่นเต็มเลย <laughs> นี่ครับสูบใส่นาปรังหน่อย เขียวๆเลยนี่ คาดว่าน่าจะประมาณ สามชั่วโมงครับนี่น่าจะจบ พื้นที่ประมาณสองไร่กว่านะไม่ต้องทำเยอะครับ ทำพอได้แนวพี่น้องนะพอได้แนว ตรงนี้ก็หวานทำกลาไว้แล้วตรงนี้ สูบทำเสร็จใหม่ก็มาลองครับนี่ ลองดูความแรงหน่อยหน้าเป็ด ก็ช่วงนี้ก็อยากได้หน้านั่นนะครับหน้าสิบไอแบบเลนครับก็ไปดูในในเพจก็โอ้สามหมื่นสี่หมื่นครับอยากได้ครับตัวนั้นเอามาใส่เครื่องยนต์ ครับก็ยังมีรั่วซึมนะ แป๊บเดียวนั้นครับบ่อเล็กๆอย่างนี้ นี่ก็เติมน้ำมันมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยนี่แหละจำไม่ได้ บ่อใหญ่ก็จะลงไปหน่อยนึงครับถ้าน้ำไม่พอครับ ก็ตรงนี้จะทำการลอกนะครับทำการลอก การลอกแล้วก็เก็บกักน้ำไว้ทำนาปรังต่อไปนะ ครับวันนี้เราได้ท่อส่งมาอย่างยาวแล้วครับนี่ น่าจะหน้าสิบสองครับนี่ หน้าสิบสองน่าจะได้ ใหญ่มาก แบบนี้ยิงตรงหาข้าวเลยครับนี่ไม่ต้องผ่านในหน้าเลย <laughs> ยิงเข้านานาเลย ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเอาแค่ราดๆครับนี่เพราะเรายังไม่มีปุ๋ยใส่ถ้าเรามีปุ๋ยใส่ก็จะอัดท่วมยอดนะ อันนี้แค่ราดๆพอข้าวมันรอดไปก่อนนะครับ เราจะสูบทุกสิบห้าวันนะครับเดือนละสองครั้งนะครับสูบใส่ ว่าข้าวนาปรังไม่ได้ต้องการน้ำเยอะเหมือนข้าวนาปีนะครับมันทนแล้งครับข้าวนาปรัง ก็ปีที่แล้ววิ่งนี้ก็ลำไปสามอุ้มหกแปดนะวิ่งเดียว อันนี้สูบน้ำทำไม่รู้จะได้พอสองอุ้มไหมนี่ ว่าปีที่แล้วเขาปล่อยน้ำมาให้ทำนะ เลยวิ่งนี้มันจะได้เน้นๆหน่อย นี่เป็นข้าวหอมปทุมนะพี่น้องครับข้าวหอมปทุม โอ้นี่ก็สระเล็กเราก็มีปลาอยู่นะนิดหน่อย เงียบๆอย่างนี้ถูกใจเลยครับนี่ เงียบกริบเลย นี่ก็ ตัวตะลุกปืนครับทีนี้ ลูกปืนรู้สึกว่ารื้อดูก็มี เจระบีกินเจระบีหน่อยนึงนะ วันนี้เร่งรอบจัดหน่อย มันพัน พันห้าสิบพันหนึ่งร้อยพันห้าสิบไปหลายรอบ นี่ก็เพิ่งสูบไปประมาณไม่ถึงห้านาทีนะ ก็จะแห้งแล้ว มันบ่อเดิมแล้วนี่สูบใส่ข้าวครับ แบบน้ำก็จะมีซึมๆหน่อยตรงนี้ครับนี่ ใส่น้ำไม่คุ้มค่านะว่าน้ำมันแพงนะครับ จะมาสูบเล่นกันไม่ได้นะครับต้องสูบมันได้น้ำ พอราดราดครับ อ่าที่ผ่านไปก็ ไกลแล้ว สมัครหอยเยอะๆนะครับทีนี้เพราะว่าสูบหลายรอบแล้วเราไม่ได้สูบจับปลานะครับก็ เราจะสูบเอาน้ำเข้านาปรังนะครับถ้าแห้งก็ถือว่าเป็น โบนัสไปครับ เรียบร้อยกันนี่ครับเงียบครับนี่ทำมาใหม่ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าครับพี่น้องเนี่ย ส่วนมากเขตนี้เขาขโมยกันเยอะนะครับเนี่ย บ้านอยู่ไกลครับสี่ห้าโลครับเนี่ยจากนาไปหาบ้าน มาทีมงานมาช่วยยกสูบหน้าเป็ดนะพี่น้องหนักครับหนัก รู้สึกว่าควายจะลงนะครับนี่ น้ำขุ่นๆ ครับจะมีควายตรงนู้นครับ เดินลงมาแล้ว บ่อนี้เราสูบปีหนึ่งสามสี่รอบนะครับเนี่ย แต่ปีนี้ต้องสูบหลายรอบครับต้องการลอกครับเนี่ย มันลึกไม่พอแล้วเนี่ยน้ำมันตื้นครับเนี่ย น้ำตื้นในทำการเกษตรในเพียงพอนะเพราะนาเราสิบห้าไร่มันก็ต้องใช้น้ำบ่อนี้ความลึกประมาณสามเมตรนะครับ ความลึกไม่รวมขอบนะ ผ่านนะครับผ่านครับนี่ถือว่าเอาสูบมาลองครับนี่ หรือทำใหม่ ข้าวถ้าไม่มีน้ำก็เรียบร้อยครับนี่ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับน้อยแค่นี้นี่ หมดหลายพันเนี่ยครับนี่ค่าน้ำมันค่าน้ำมันเลยนี่ ปั่นไถ พาไปดู เอฟ ซี หน่อย โอ้ทอหน้าสิบสองจวดเลย นี่เรา เอฟ ซี เราหาตาม เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ติดตามผลงาน <laughs> บอกเลาะแล้วบอกสแล้วสสไม่เชื่อมันแห้งเร็ว เอฟ ซี ตามมา เอฟ ซี เขานี่ เอฟ ซี เออ เอฟ ซี ซี เอฟ โอ้พี่น้องบอกประมาณสี่ไร่ครับนี่ ดูไปถึงไหมสองสี่ไร่ถึงไหม ฮะ บ่อเนี่ย หมดนี่เลยนะเลยตรงนี้ไปเนี่ย ก็ประมาณสามไร่ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องจ๊อดรถไถซิ่งครับเข้าไปดูนะครับผม